ใครไม่ดี University of Dundee รีวิวเรียนต่อกฎหมายแบบ real ๆกับนักเรียน McDucation พี่เมย์และพี่เชาจาก University of Dundee ค่ะ ก็สวัสดีนะคะพี่ๆทั้งสองคนนะคะ ตอนนี้ได้ข่าวว่าอยู่ที่ใครไม่ดี University of
Dundee
Dundee
ชอบชอบค่ะตบมุก5 บาท 10 บาทก็ตบเนาะ ทีนี้ถามก่อนดีกว่า ตอนนี้เรียนอะไรอยู่ที่ University of Dundee นะคะ
เรียน LLM ค่ะ ก็คือเป็น International Commercial Law
ใช่
เรียนเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นพี่น้อง เป็นเพื่อน
พี่น้อง
พี่น้องมั้ง
ไม่ใช่ ไม่ได้ หน้าเหมือนกันมาก
อ๋อ
ไม่น่าใช่แหละ
เป็นเพื่อน เป็นเพื่อน
ตอบแบบดารา
ทีนี้ถามหน่อยนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกเรียน LLM ที่ University of Dundee ค่ะ
เออก็คือว่าตอนแรกที่เราดูกันว่าจะมาเรียนที่ไหนอะค่ะก็คือว่าดูว่าต้องแบบ rank ไม่ต่ำมากก็คืออยู่ rank ในเกณฑ์ที่แบบที่ดีหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็ แบบว่า cost of living เนาะแบบว่าไม่แพงมาก ค่ะแล้วก็ถามคนที่เคยมาจากหลายๆที่ว่าแบบที่นี่เป็นยังไงที่ไหนเป็นยังไงบ้างดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะลองถามคนที่เคยมาเรียน Dundee เขาก็บอกว่ามีประสบการณ์ที่โอเคเลย
ใช่
ทุกคน
ค่ะทุกคนดูเหมือนประทับใจกับที่ Dundee ก็เลยแบบว่าคิดว่า
ประทับใจมาก
เออเข้าเป้าทุกอันไม่ว่า rank ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช่แล้วก็แบบว่าไม่ติด top 10 อย่างนี้ตอนปีที่
ตอนที่เราดูนะ
ใช่แล้วก็มีทุนด้วยที่สำคัญเลยเพราะว่าได้ทุน8,000ปอนด์ก็คือว่า
สำคัญมาก
เฉือนเอาชนะคู่แข่งได้อย่างแบบ ลอยลำเข้ามาเลยว่า Dundee นี่คือแบบโอเค number one แล้วในใจอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะว่าพอได้ทุนลดมา8,000ปอนด์ค่าเรียนก็เหลือประมาณ10,150ปีผมนะ
ใช
ก็
่
400,000ต้นๆ
ใช่ถูกมาก
ค่อนข้างจะ save cost ไปได้เยอะเลย
คือแบบว่าปัจจัยคือหลายๆคนปัจจัยอาจจะอยู่ที่ ranking อันดับหนึ่งอยู่ที่เมืองอันดับสองแต่ของเราอันดับหนึ่งก็คืออะไรทุน คือมัน matter นะอ่านรู้สึกแบบ8,000นี่คือแบบเป็นสิ่งที่ โอ้โหจริงๆดาวน์รถได้คันหนึ่งดาวน์บ้านได้ครึ่งหลังเลยนะบุฟเฟ่ต์อีก1,000มื้ออะ คือ8,000เยอะมากจริง
ตาวาวเลย
โอ้ว่าไปคุณพี่ <laughs> แล้วที่นี้หนูอ่านอยากถามอีกว่าจริงๆ LLM มาจากที่ศึกษามาเนาะมันมีหลากหลายสายมากๆเลย อยากถามว่าคอร์สที่พี่ๆเรียนอะคือ specific ทางด้านไหนอะคะ
ก็เป็น International Commercial Law เนาะ
ก็คืออาจจะแบบว่าเหมาะสมกับการแบบไปทำ firm ต่อก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเรียนไปสอบเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาหรือว่าเป็นอัยการอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็คือแบบว่าดูครอบคลุมตอบโจทย์เป็นแบบ เกี่ยวกับเรื่องแบบเชิงอะไรอะธุรกิจ business พาณิชย์อะไรอย่างนี้
ใช่เป็นเชิง business ส่วนใหญ่เลยเนื้อหาที่เรียนประมาณนั้นแต่เวลาเราตอนมาเรียนเราก็เช็คด้วยเนาะว่ามันเป็น
ใช่ กต
คณะที่กตรับรอง
ใช่ก็เลยสามารถไปสอบต่อได้
ก็จะ ใช่
อืมก็คือว่าหลักการสำคัญของการเรียนLLM เนี่ยกตต้องรับรองถูกไหมคะ
สำหรับคนที่ plan จะสอบอัยการและผู้พิพากษา
อ๋อ
ใช่
ก็ควรดูไว้เลย
ก็จะ safe ไปก่อนก็จะ safe กว่าอะไรอย่างนี้
ใช่
อ๋อและที่สำคัญคือ University of Dundee กต รับรอง
จะมี
รับรอง
International Commercial Law อันหนึ่งแล้วก็อีกอันคือ Environment Law ประมาณนี้
ที่รับรอง
ที่แบบรับรองแบบ specialize เขาเขียนประมาณนั้น
ใช่
ครับ
แต่ถ้าถึงเป็นสาขาอื่นที่ยังไม่รับรองแล้วมาเรียนก็ได้เราก็ไปขอรับรองทีหลังอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
แต่อันนี้ไม่มีข้อมูลเท่าไหร่
ใช่
ใช่ก็เลย
อันนี้ก็คือยังไม่เราไม่ได้เลือกทางนี้เราเอา safe ไว้ก่อนเอาที่กตรับรองซึ่ง
เอา safe
Dundee ก็มีก็เลยโอเค ไม่ต้องคิดอะไรมาก
แล้วที่นี้ถามหน่อยค่ะ คืออย่าง LLM ที่ได้ยินมาเนี่ยมันต้องเรียน2ใบถูกไหมคะ plan ใบต่อไปมีหรือยังคะว่าแบบเอ้ยจะต่อที่ Dundee อีกไหม
ก็คือส่วนใหญ่ที่ก็คือเขามาเรียนกันสองใบเพื่อที่จะกลับไปสอบผู้พิพากษาหรือว่าอัยการอันนี้ก็คือก็ยัง plan ไว้อยู่ยังไม่ได้แบบล็อกเป้าสถานีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีหลายตัวเลือกแต่ว่า Dundee ก็อาจจะน่าสนใจสำหรับ <laughs> ถ้ามีทุนอีก
ซิปแต่กระซิบดังๆพี่ McDucation อีกค่ะถ้ามีทุนอีกแล้วทีนี้อยากถามเรื่องความเป็นอยู่ว่าค่ะอยากรู้ว่าชีวิตในสกอตแลนด์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือว่าที่จริงแล้วสกอตแลนด์ค่อนข้างที่จะแบบ มีอาจจะแบบถือว่ามีเอกลักษณ์ออกมาจาก
มีมัน unique อยู่นะมันเป็นประเทศที่เขาเรียกอะไรนะ
ใช่ คนสกอตแลนด์ค่อนข้างที่จะแบบชาตินิยมอยู่แบบ
ธรรมชาติ
proud ในชาติของตัวเองเพราะว่าประเทศเขาแบบมี scenery ที่สวยแบบผู้คนเขาก็ใจดีก็คือว่า
ใช่
ไม่ ไม่ไม่ควรจะเหมารวมว่าแบบมองว่าลอนดอนเป็นภาพลักษณ์แทนอะไรอย่างเงี้ยวิวสวยอะไรอย่างงี้ก็คือวันแรกที่มาถึงอ่ะก็คืออยู่ดีๆก็มีคนสกอตอ่ะเขาก็เดินเข้ามาหาเลยตอนแรกแบบตกใจจะเข้ามาต่อยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ไม่ใช่คือแบบเขาเข้ามาแบบเข้ามาถามว่าแบบเพิ่งมาเหรอมาทำอะไรที่นี่แล้วเขาก็แบบอวยพรให้แบบว่าขอให้ happy ที่ Dundee นะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหประทับใจมากงงมากไม่แบบไม่คิดว่าจะแบบอะไรจะใจดีขนาดนี้อะไรเงี้ย
ใช่ เขาเห็นว่าเราเป็น tourist มั้งมีกระเป๋า
เออใช่เรามีกระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาคุยมาแบบมาอวยพร
ตั้งอยู่ วันแรกเลยฮะ มา make friend อะไรอย่างงี้ คือเท่าที่อยู่มา4-5
อืมน่ารัก
เดือนเนี่ยคน friendly หมดเลยนะพูดงี้เลยก็ได้
ใช่ ใช่ไม่เคยโดนบูลลี่อะไรอย่างนี้เลยไม่มีเลยมีแต่แบบเหมือนแบบตอนมาแรกๆยังเดินถือ
ทุกคน ไม่มีไม่มีเลย
map อยู่ถึงแม้เมืองจะเล็กหน่อยแต่ว่าแบบมีถือ map แล้วก็คือมีคนเดินเข้ามาถามว่าแบบว่าจะไปไหนหรือเปล่าให้ช่วยอะไรไหมอะไรเงี้ยคือแบบงง
ก็ทำตัวเป็น tourist เหมือนเดิมแหละเขาก็เลยมาช่วย
<laughs> ใช่
มี friendly ขนาดแบบจ่ายค่าเทอมให้จ่ายค่าที่พักฟรีอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
โอ้โห
โอ้
ไม่ขนาดนั้น
อยากเจออย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
หวังว่าแต่ไม่มี
ถามเรื่องการใช้ชีวิตกันเรื่องการความเป็นอยู่ในสกอตแลนด์เนาะอยากรู้ว่าการเรียนต่อสกอตแลนด์ดูรู้สึกของพี่ๆน่ะเป็นเรื่องที่ง่ายมากสะดวกมากน่าจะต้องมีตัวช่วยละมาใครเป็นตัวช่วยของพี่ๆคะที่จะพาพี่ๆเนี่ยไปถึงฝั่งฝันที่สกอตแลนด์ได้
ใช่
ก็ต้อง McDucation เลยค่ะพี่บุ๋มนี่
จะเป็นใครล่ะ
พี่บุ๋มคือ
พี่บุ๋มและทีมงาน
คุยกับพี่บุ๋มรัวๆ คือแบบว่าโอ้มีช่วงที่แบบรอวีซ่าเนาะที่แบบรอเอกสารไปทำไปยื่นวีซ่าก็คือพี่บุ๋มนี่คือแบบทำงานนอกเวลา <laughs> แบบโอทีรัวๆก็คือตอบไลน์แบบโอ้ถึงดึกถึงดื่นคอยดูแลแบบใกล้ชิดมากเพื่อแบบตามแบบเหมือนประสานงานกับทางยูให้เพื่อที่จะแบบขอเอกสารมาให้เราทำวีซ่าทันมาเรียนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องพี่ทาง McDucation ก็ยื่นชื่อเสนอแบบว่าให้ได้ทุน 8,000 ปอนด์ก็คือถ้าไปที่อื่นนี่คืออาจจะไม่มีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ <laughs> ขาย
เออ
อวยไส้แตกมาก
โอ้ยยศแม็กเคชั่นรัว
โอ้ยโอ้ยยศ <laughs> แต่ว่าก็คือได้เพราะว่าจากที่แม็กจริงๆก็คือต้องแบบ
ๆได้ ครับ
8,000 ปอนด์ไม่ใช่ 8,000 บาทด้วยนะ 8,000 ปอนด์ก็คือเยอะมากแบบแสนปังมากใช่
ไม่ได้เยอะมากหรอกนะคะ 8,000 ปอนด์คูณเป็นเงินไทยก็ประมาณ 320,000 เองเนาะ
อ๋อโอ้โหเป๊ะมาก
ดาวบ้านไหมอ่ะ3,200อ่ะ
ซึ่งแบบ 320,000 นี่คือเปลี่ยนชีวิตพี่เมย์ได้เลยอะคือจากที่แบบตัดสินใจไปที่อื่นโอเค 320,000 ปุ๊บ Dundee ทันที ขอบคุณพี่เมย์กับพี่เชามากนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ